Hyundai H วัน นะครับวันนี้ติดตัวชุดกล่องของ Yakima นะครับเป็นรุ่น easytrip สี่เจ็ดศูนย์ นะครับหรือ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ลิตรนะครับ ตัวกล่องก็จะเป็นตัวสีดำเงานะครับผม นี่เดี๋ยวดูตัวกล่องนะครับ ตัวกล่องขนาดความจุ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ลิตรนะครับผมยาวประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับผม ด้านใต้กล่องตัวนี้ก็จะมีตัวขายึดนะครับ ตัวขายึดนี้จับกับตัวคานพวกวิงบาร์ได้ทุกประเภทนะครับผม ตัวกล่องก็จะมีกุญแจล็อกกันขโมยนะครับอ่า สามารถเปิดปิดได้สองฝั่งนะครับผม ตัวกล่องสามารถขับขี่เร็วได้นะครับลดเรื่องเสียงนะครับตัวนี้จะเป็นตัวหน้าตัดนะครับผม ลูกค้าสามารถถอดและติดตั้งเองได้นะครับ โอเคครับสำหรับ Hyundai H วัน นะครับติดกล่อง Yakima easytrip สี่ร้อยเจ็ดสิบ ลิตรครับผม